นี่ผู้สันทัดกรณีครับนี่ จืดไปยาย
จังพูดอ่ะ
ป๊าดเบื้องนี่พุ่นนะอันนี้บ่ได้ซูมเด้ครับนี่
เอ้ยเบิ่ง
ถ่ายธรรมดาเด้นี่เต็มโทรศัพท์มับเลย ผู้เฒ่ากินบ่เผ็ดครับ เนี่ยเห็นว่าสีก็ต่างกัน โครงการเถียงนาน้อยค้อยลักครับอยู่หัวไหล่ปลายนามือนี้เฮาสิมาเฮ็ดเถียงนาครับเอาไว้ถ้าพักเวลาเหนื่อยเวลามาเกี่ยวเขาดำนาเริ่มโครงการมาแตะโดนแล้วครับตั้งแต่เฮาตั้งเสาไว้ครับนี่ ตั้งเสาปูนไว้ จนว่าหญ้านี่ท่วมเสาแล้วครับ เตียงเพี่ย พี่น้องเอ้ยไม่ใช่ได้ขึ้นมาแล้วครับนี่ อันนี้เป็นเตียงเขาเด้ครับนี่ โอ้ แม่นปวกจอบ่แล้วทีเริ่มก่อสร้างมาโดนแล้วครับ คุณนะ ตัวหญ้าท่วมแล้วแต่พร้อมกันพอละกับถนนพระรามสองไว้แล้วก็ยาวเลย
ขั้นตอนสุดท้ายจ้า ตอนนี้มุงหลังคาแล้วแล้ว นี่พ่อแลมโบ กำลังตีหลูบอยู่จ้า
เกือบจะเสร็จแล้วครับเถียงนาน้อยค้อยหลักอยู่หัวไหล่ปลายนาเฮาเบิ่งครับคุณน่ะ นี่นี่นี่คุณ เห็ดยางใหญ่เลยครับเหลือตั้งแต่ยกเตียงตัวนี้ขึ้นมาประมาณซ้ำนี้ครับเนี่ยตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมงครับกินข้าวเที่ยงน้ำกันได้พี่น้องเอาสิต้มหน่อไม้ตำบักฮุงแล้วก็ต้มหอยเชอรี่ครับอ่ามากินข้าวสวยหรือว่ากินข้าวเที่ยงน้ำกันได้ครับพี่น้อง เบิ่งหน่อไม้ครับนี่อ่อนๆเลย หน่อไม้ที่เขาปลูกไว้ อยู่น้ำคันแท่นาครับนี่ มื้อนี้เขาก็สิมาต้มครับนี่ อ่อนๆเลยครับต้ม เบิ่งเนี่ย ขาวจั๊วะเลย หน่อไม้เสียงไผ่ครับเนี่ยนี่ละเขาก็สิต้มกินกับตำบักหุ่งนี่ผู้สันทัดกรณีครับนี่ จืดไปยาย
จังหวะ
คุณยายทอง
จืดแล้ว
จืดแล้ว
จืดแล้วกินได้แล้ว
แถวพอได้อยู่ตัวเนาะได้แล้วตี
ได้แล้ว
อ่ะ
ตำบักหุ่งขึ้น
ส่วนทางนี้ก็แม่แลมโบครับกำลังตำมะละฮุงครับ น้องไม้ครับนะ
เฮ้ยสดสด
สดๆครับนี่จากหัวนา <laughs> เมนูต่อไปเฮ้านี่
ตุ่มหอย
เดี๋ยวให้ยายท้องจัดการเลย
พูดอ่ะเอ
ป๊าดเบื้องนี่พุ่นนะ
้ยเบิ่งหน่วยบักหอย
พุ่นนะหอยเชอรี่
พูดน่ะ พูดอ่ะ
พุ่นนะ
เอ้
ป๊าดอันนี้บ่ได้ซูมเลยครับนี่ถ่ายธรรมดาเด้นี่เต็มโทรศัพท์มับเลย
ย
เถียงนาไม้เฮ้าครับบ่ทันได้แล้วเต็มที่บันไดดอกครับ บ่ทันได้เฮ็ดหม่องนางขึ้นมายังว่างไว้กับพื้นดินอยู่ นี่แหละพี่น้องเอ้ยครับ ชีวิตคนชนบทคนบ้านนอกบ้านนาเฮา อยู่กินเสียโอ้พุ่น คุณตาเพิ่นมาชมครับพุ่นนะ นี่ ตาอินครับ ขี่รถ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าขึ้นมาแล้ว สามล้อครับไฟฟ้ามาแล้วพุ่นพุ่นพุ่น ต้องมองต้องมองขึ้นมาครับนี่ จากบ้านมากับประมาณเกือบกิโลพุ่นนี่ครับมาหัวหน้าเฮา นี่ครับอ่ะ พุ่นบรรยากาศครับ ยายท้องกำลัง ต้มหน่อไม้ต้มหอยครับ แม่แลมโบกำลังตำบักฮุง คุณตาขี่รถไฟฟ้ามาครับมากินตำบักฮุงน้ำกันพะนะบรรยากาศ อยู่หัวหน้าเฮา โอ้พุ่น ตำ พุ่นนะ ต้มหอยยายท้องครับโอ
เฮ้ยมีแต่หน่วยบักใหญ่เลย
้ หน่วยหอยไหมอ่ะส่วนนี้ก็คือ ตำมะละฮุงคือเก่าแล้วครับเนี่ยขาดไปได้ครับน้ำปลาแดกอืมใส่ตอนน้ำปุ่นฮุงเขาครับใส่เบิ่งกันนะ ปาดโอ้โห ได้ฮอดใส่มันตีปุ่นนะครับปุ่นนะเบิ่งเนี่ย ยายท้องเป็นแผนก จัดการครับจิ้มหอยโอ้น้ำลายแตกครับพุ่นนะตำบักฮุงไหม ไอ้ กับหอยเซอรี่พุ่นนะเบิ่งนั่นหยาย
อืมพูดอ่ะ
ไป เอ้ยพี่น้องเบิ่งในพุ่นน่ะ หัวหอยไหม ไปเอ้ยคือสิไสล่ะ
เฮีย
พุ่นน่ะแต่ยำปุดปุดดีแต่ยาย เอ้ย โคกนี่บ่เผ็ดพะนะให้ผู้เฒ่าเออฮะ ผู้เฒ่ากินบ่เผ็ดครับ เนี่ยเห็นว่าสีก็ต่างกัน มาเบิ่งพุ่นน่ะโอ้ยายทองยายทองมันสิคาคอเด้นั่นน่ะ มันมันสิได้พาสิครับปาดปาดเอาปาดปาด
ปาดวะ ยำแหลก ยำแหลกๆเอาออกตัวนั้นนี่นี่เอาออกแล้วอันนี้
หอยมื้อนี้ต้องเอาตาออกบ่ ตีโอ้เอาอันนั้นออกแล้ว
บ่มีเขียง
เอากินกันนะยายกินกันนะ
พุ่นพุ่นเบิ่งครับพุ่นน่ะ
ป่นมัน
กวนมันเหืองแซ่บตัวขมอำลำดิ ต้มหน่อไม้เฮาสดๆครับเนี่ย
เอา
เนี่ย
ฮะ
มีต้มหน่อไม้
ไม่ได้เอาออกเนี่ยอันนี้มัน
ปิ้งปลาที่เขาไปใส่เบ็ดได้แล้วครับนี่
สายตามันรู้สึก
นี่นี่ต้องมองนี่
ปลาที่เขาไปใส่เบ็ดได้ครับ แล้วก็มีพุ่นน่ะ หัวหอยพุ่นน่ะตาโอ้พุ่นน่ะตาสด
ใส่เอาหอยหอยใส่กันน่ะ
ตำหุง
นั่นละ
เออนั่นละเอาตาออกแล้วพุ่นน่ะว่าไงตาอินกินพุ่นโอ้ยพี่น้องพุ่นน่ะ โอ้เป็นไงตา
เอา โอ้
สุดเท่านั้นตาว่า พุ่นยายกำลังเอา ยายเอาตาออกครับหอยเสลีเขาต้องเอาตาออกกันได้พี่น้องเห็นบ่ยาย
อืมนี่ตามัน
เออหาเทียมันวินเนาะกินเข้าไปแล้วเนาะนี่พุ่นพี่น้อง
มามาพี่น้องแซ่บแซ่บ
โอ้หุ่นตาครับ ขึ้นมากินข้าวอยู่หัวหน้าครับเนี่ยพูนหมู่บ้านเขาครับ พี่น้องพุ่น ไกลตืบด้วยครับพุ่นน่ะ นี่ครับนี่ ก็เป็นหัวหน้าเขาเองครับ อ่าอาหารเขาก็บ่ได้กินหรูอยู่แพงคือคนในเมืองดอกพี่น้องเอ้ยนะครับเนาะ บ้านเขาก็กินปูกินปลากินหอย ตามบกฮุงจังซี่ล่ะครับ นี่
มาเด้อมาเด้อตากล้อง
อ่า บรรยากาศครับ แดดกำลังจ้าครับพุ่น พี่น้องเบิ้งขี่ฝาทางพุ่นครับนี่ โอ้พุ่นน่ะเบิ้งขี่ฝาทางพุ่น แหลอากาศตาดมาอีกแล้วครับเนี่ย
เอาเจ้า
หมู่บ้านก็ตกให้เฮาอยู่เด้ครับฝนอยู่ทุ่งอยู่ทาครับ ฉลองเถียงนาใหม่ครับในที่สุดเฮาก็เฮ็ดแล้วก่อนถนนพระรามสองจนได้ครับโอ้
เบิ่งแล้วก็กดแค่กดถือใจนะเด้อจ้า
<laughs> เห็นไหมคุณยายว่าเบิ่งแล้วกดแชร์กดถือใจ กดติดตามให้น้ำเลยเด้อครับพะนะคุณยายท้องว่ามามาพี่น้อง กินข้าวน้ำกันครับ
ยายท้องที่มากินบักหอย
อ่าครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้สำนี้แหละครับสวัสดีครับ
จ้ากล้องเขากล้องเขา